ดูเขาไต่ขึ้นชั้น2ดินเนิดๆอึ๊บ โอ้โหออกตัวลำบากเลยนะ ฮึบฮึบพลัง 7E ครับมาแล้ว ยางหลังขอบ 19.5 6 น็อต เรเดียนครับหน้าหลังโอ้โห เนิดเนิด มาดูคันต่อไป คันต่อไปนี้จะเป็น เดก้าครับ ยางพัน เอาเรามาดูพลังเครื่อง200ครับ อีซูซุเดก้า200โอ้ใส่เยอะอยู่เด้ กระบะใหญ่ๆอ่ะดูดิ ใส่ยีครับ นี่ โอ้ ไปฝาไป ฮึบ อ้าวแกมาแบบสบายเลยนี่ ฮึบ เสียงเฟื่องไหม โอ้ ถ้าเป็นยางใหญ่มันสบายเลยนะเนี่ย มาดูคันนี้กันบ้างครับผม มาดูฮีโน่คันนี้กันบ้างครับฟังเสียงก็รู้ว่าเป็นคอมมันเร็วหรือปั๊มสายครับ โอ้ยังไม่พอจัดอีก คนขับรถโคนี่เซียนอยู่นะ อันนี้อ้าว ไม่พอต้องขอเพิ่มครับ ไม่ไปจัดให้ นี่ มาแล้ว อันนี้คอมมันเร็วนะเงียบๆเนี่ย ได้ไหม หมดหมดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปลงไปใหม่ เนี่ยมันจะชอบหมดอยู่ตรงนี้แหละมันบวม กดหน่อยลูกพี่กดหน่อยฮึบ ฮึบหมดไหมหมด หมด นี่ ยิ้มเลย เอาใหม่ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ แรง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 สุดใจไปเลย มันบวมจัดตรงเนี้ย ฮึบเปลี่ยนร่องเปลี่ยนร่องใหม่ โอ้ต้องเอาน้ำมันลงสักหน่อยแล้วนี่ฮึบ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  จัดไป โอ้เครื่องปั๊มสายเดี๋ยวนี้ เอา ท้ายระเบิด เอ๊ ต้องจูนลงให้เสียหนูจูนลงให้เขาหน่อยเด้อ จูนสักหน่อยจูนสักหน่อย มันไม่มีควันดำเลยอ่ะจูนลงสักหน่อย มิงทิ้งระเบิดหนึ่งลูก โอ้สู้ๆครับทีมงานครับผม ใจล้วนๆครับจังหวะนี้ มันอยู่ที่ใจครับ มันจะสู้หรือจะถอย มาดูคันสีชมพูกันบ้าง
เขาเจ้ามีแต่คันงาม
มาแล้ว นีโน่ครับคันนี้ ฮึบ โอ้สบายถ้ารถจูนแล้ว คันเมื่อกี้ต้องจูนน้ำมันลงนิดนึง น้ำมันมันบางเกิน ไม่มีควันดำเลยนะครับ จูนลงสักหน่อยนึง ถ้าจูนลงอีกนิดนึงนี่เห็นควันแตะควันหน่อยๆนี่พอดีครับ มา ชมเดก้ากันครับเครื่อง195แรงครับ เสียนุก็195เหมือนกันนะเสียนุ ตัวร้ายเมืองพยัคฆ์ อ๋ออันนี้เสียเกมมี่ <laughs> มันร้อนลงจากรถไม่ได้โทรศัพท์ ร้อนจัด มา ฮึบ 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 เอานี่มันต้องมีควันนิดนึงเอา ว้าว โอ้โห สุดจัด ปาด นี่ครับรถเสี่ยเกมครับรถหล่อคนหล่อครับ <laughs> รถหล่อคนหล่อครับคันนี้ มือรถไถมาแล้ว แล้วเราจะออกไปดูหน้างานว่าดูเดือดหรือเปล่า นะครับดูเขาไตบอก่อน เนี่ยมันเริ่มบวมอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเริ่มบวมตรงเนี้ย แม่คันนี้แถมก้อนใหญ่ให้เลย โอ้ เอาอีกยังไม่พอ เสียวกันชนเหลือเกินตรงนี้ นี่ตรงนี้เสียวกันชนมากเลย กันชนใครที่ยกไม่ได้นี่ มันจะถูหรือเปล่า ปิ๊ก ไม่ปิ๊กอีกนะโอ้โห ปอด โหดอยู่ดินี่ ปิ๊กไหมเนี่ย นึกว่าจะไม่ปิ๊กซะแล้ว มา กันชนเป็นไง กันชนเป็นไง โอ้คันนี้ยกได้คันนี้ยกได้ ฮึบฮึบฮึบเอา ฮึบ ฮึบ รถชื่อเมีย อ๋อเสียงท่อโหดจัด รถไถก็ขยับแล้ว รถไถบอกว่า ไม่อยากให้ท๊อปแท๊ปได้คลิปเด็ดเดี๋ยวกูจะจัดให้ว่างั้น
นั่งผมหรือเปล่า
<laughs> จัดให้หน่อย มาแล้ว เขาทำทางไว้ให้เสียเกมอย่างดีเอาอย่าให้ขายหน้าเสียเกมจัดไป ปึ๊บ เอา โอ้โห พลัง195เทอร์โบ มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ ฮึบ เดิมๆครับเดิมๆ วัยรุ่นตลอ เต่ากัดยางเลยอ่ะสุดยอด นี่ก็วัยรุ่นตลอเหมือนกันครับ น่าจะเปลี่ยนหัวมาครับคันนี้ นี่มาดูตำนานยังมีชีวิตครับตำนานที่ยังวิ่งได้ ล็อกกี้ เอา มาคุณปู่ไม่ใช่คุณปู่ มาเลย คุณพี่คุณพี่คุณพี่ล็อก คุณปู่ต้องหน้ายาว อีกไม่เกิน10 ปีก็จะขึ้นแท่นคุณปู่แล้วเจ้าล็อก ระดับตำนานครับ มา ฟังเสียงกันว่าเครื่อง195หรือ175ฮึบ ฮึบ มาฟังเสียงกันผมว่าน่าจะ100ประมาณ175แหละ ต้องไปถ่ายเหมือนกัน ต้องไปยืนถ่ายแล้ว ต้องไปยืนซื่อๆ หารถ ต้องใช้สโลครับสโลเขียว อ้าวยังไม่พออีกใส่อีกครับ แต่สำหรับฮีโน่ผมว่าน่าจะสบายนะ เพราะว่าคันเมื่อกี้ล็อกกี้คันเมื่อกี้น่าจะ175นะครับ ส่วนคันนี้ก็น่าจะ195 HO7D ฟังเสียงก่อน น่าจะนู่นแหละ เอา หมดเหมือนกันครับแสดงว่าบวมหนักตรงนี้ หมดเหมือนกัน พุ่งๆเลย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ โอ้รอบไม่มาครับรอบไม่มา รอบไม่มาครับ รอบ ปึ๊บ อึ๊บ เบรกเลยลูกพี่เดี๋ยวให้รถเข้ามา สงสารรถพอแล้ว มันบวมมันหนืด ดินมันหนักด้วยประเด็นมันเปียก มาดูว่ารถเสียนุตัวร้ายเมืองพยัคฆ์จะรอดไหม เสียดากหรือเปล่า อึ๊บ ดันไปลูกพี่สู้เขาฮีโน่มันต้องได้สิ โอ้สบาย ตรงนี้ก็สบายเอาเดี๋ยวรอดูเสียนุครับ เอาแล้วเอาแล้วเสียนุทำอะไรเสียนุทำอะไร โอ้ยจังหวะมันไม่มีจังหวะส่งรถครับมันก็เลยติดรู้แล้ว แบคโฮมันเริ่มเข้ามาใกล้แล้วครับ จะรอดหรือจะล่วงครับเสียนุมาดูกันพลัง195เทอร์โบ นะครับ เทอร์โบอินเตอร์ ช่างโยเมืองการครับจัดให้นะครับสปริงกบ ปั๊มแต่งสปริงกบ เอาใส่อีก จัดให้เต็มๆรถแรงอ่ะรถแรงต้องจัดเต็มๆหน่อย โอ้วันนี้อากาศอบอ้าวจริงครับอบอ้าวอบร้อนไม่มีลมเลยดูกิ่งไม้ไม่ขยับเลย โอ้โห ถ้าฝนร่วงฝนตกลงมาไม่ใช่ฝนร่วงถ้าฝนตกลงมานี่ คงจะแบบหนักมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูหน้างาน เอา มา เฮ้ยเอาอีก อย่างนี้แหละรถแรง ยิ่งแรงยิ่งใส่เยอะ จัดไป นี่ มา ตัวร้ายเมืองพยัคฆ์ ช่างโยสปริงกบ โอ้โห ผ่านสบาย ผ่านโชว์ไปเลย โอ้โห ควันสวยๆ แม่ทิ้งขี้ไว้ให้เขาก้อนหนึ่งอีกต่างหาก